คนบนเรือเลือกที่จะเงียบเรื่องของแตงโมเงียบรูดซิปปากสนิทเลย ยอมปั้นเรื่องอื่นขึ้นมาแทน มันเกิดจากความกลัวไหม พวกเขากำลังกลัวอะไรหรือเปล่าถึงต้องยอมปั้นเรื่องยอมปิดบังความจริง หรือพวกเขากำลังจงรักภักดีต่อใครอยู่หรือเปล่า คงจะเป็นคนสำคัญมากเลยถ้าเป็นอย่างนั้นก็จงรักภักดีกับคนนี้มากเลยแล้วยอมมาตัวเองเป็นหนังหน้าไฟยอมที่จะรับโทษคดีอาญาแทนอย่างนั้นเลยหรือเปล่า เพราะเขาจะมั่นใจได้ไงว่าเขาจะรอดพ้นคดี ใช่ไหมแต่ถึงกระนั้นป่านนี้ก็ยังไม่ยอมสารภาพไม่ยอมเปิดเผยความจริง เขากำลังจงรักภักดีกับใครอยู่หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ หรืออันที่สาม เขาเงียบรูดซิปปากกันเสร็จเพราะว่า เขาต้องการปกป้องตัวเอง self protection ต้องการปกป้องตัวเอง เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วถ้าสมมตินะถ้าคนบนเรือถ้าเพื่อนของแตงโมเงียบ เพียงเพื่อต้องการปกป้องตัวเองเราอยากจะรู้จังเลย ว่าเขาจะมั่นใจได้ไงว่าเขาจะปกป้องตัวเองได้ เขาจะปกป้องตัวเองได้จริงๆเหรอ เราว่าคงกลับไปข้อหนึ่งอ่ะคงจะเป็นความกลัวขนาดหนัก กลัวมากนะ และอย่างเปโตรอ่ะกลัวแล้วก็ปฏิเสธพระองค์แต่ตอนหลังก็ได้รับโอกาส เพราะเจตนาเขาก็ดีได้รับโอกาสเพราะเยซูให้โอกาสสารภาพกลับใจเขาก็หายชีวิตก็เปลี่ยนดำเนินต่อไปแล้วคนบนเรือล่ะตอนนี้ ชีวิตเขาอยู่ตรงไหนกันเนาะ เขาจะมีโอกาสได้กลับใจไหมเขาจะมีโอกาสได้สำนึกไหมถ้าสำนึกได้ก็ยังดีจริงๆอ่ะจะให้ perfect สมบูรณ์ที่สุดความรู้สึกในใจของพวกเขาหายไป คือจะให้เขาใช้ชีวิตอยู่โดยไม่มีความรู้สึกผิดเลยเราว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดลงไปแล้วเรารู้ว่าพวกเขารู้มันมีครั้งหนึ่งที่มีตอนปอร้องไห้บางคลิปใช่ไหม ในจุดหนึ่งเราคิดว่ามันเป็นน้ำตาที่จริงนะ ในครั้งหนึ่งในตอนที่เขาร้องออกสื่อจะสั้นๆยาวๆอาจจะมีการแสดงผสมไหมหรือก็มีน้ำตาที่แท้จริงออกด้วยแล้วน้ำตานั้นเป็นน้ำตาเกิดจากอะไรเกิดจากความรู้สึกผิดหรือความรู้สึกกลัว พวกเขาไม่ปกติหรอกเพื่อนๆจิตใจของพวกเขาไม่ปกติหรอกเพราะทุกวันทุกคืนมันต้องถูกท้าทายด้วยความรู้สึกผิดไอ้ตัวที่ทำโทษเขาหนักที่สุดไม่ใช่กฎหมายบ้านเมืองตอนนี้เลยแต่มันเป็น guilty คือความรู้สึกผิดที่อยู่ในใจเขา แต่คงจะรู้สึกตอนมีสติลองฟังดูนะอันนี้น่าสนใจที่บอกว่าจากนี้ไป DSI ตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติทนายความ นักกฎหมายทุกคนที่มีอำนาจมีสิทธิอำนาจ ลองฟังหนูหน่อยหนูมีอะไรจะบอก ในพระคัมภีร์อ่ะ กษัตริย์ที่ต้องตัดสินที่อ้อนบอกไปตอนที่แล้วที่ต้องตัดสิน ประหารพระเยซูคนที่ต้องออกคำสั่งประหารพระเยซู กษัตริย์พอนทัสปิลาต ไพลอตหรือไพลอตปิลาตก็ได้กษัตริย์ปิลาตเนี่ย เขาเองเนี่ยมองไม่เห็นความผิดของพระเยซูเลยนะเพราะเขารู้ว่าพระเยซูเนี่ย innocent พระเยซูไม่ผิดเลย แล้ว หนำซ้ำไปกว่านั้นอีกภรรยาของเขาอะเป็นผู้เชื่อในพระเยซูเป็นลูกศิษย์ลับๆเป็นลูกศิษย์คือเขาเป็นคนสูงศักดิ์แต่เขา นับถือคำสอนพระเยซูเขาก็รักพระเยซู วันที่ปิลาตจะต้องตัดสินน่ะพระนางก็นั่งร้องไห้ร้องไห้เพราะจริงๆพระนางฝันอยู่แล้วแล้วก็ไปบอกสามีอยู่แล้วว่าเธอเดี๋ยวเธอจะต้องตัดสินคดีนี้เธออย่าไปยุ่งนะเธออย่าเอามือของเธอไปยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้นะมันทำร้ายผู้บริสุทธิ์ แล้วความที่ปิลาตเขาก็เป็นกษัตริย์เขาก็ไม่ได้หูบอดตาหูหนวกตาบอดใช่ไหมเขาก็รู้เรื่องราวทั้งหมดว่าเป็นเรื่องการกลั่นแกล้งใส่ความเป็นเรื่องของยิว พวกศาสนาแข่งกันแกล้งกันเป็นเรื่องความริษยาที่พวกนั้นมีต่อพระเยซู แกเป็นกษัตริย์แกรู้แล้วแกก็พยายามหาและแกก็หาข้อ ผิดพลาดใดๆในพระเยซูไม่ได้เลยและรู้ชัดว่านี่เป็นผู้บริสุทธิ์ ปิลาตเลือกได้ใช่ไหมเพื่อนเขาเป็นถึงเรียกว่าตอนนั้นเป็นอำนาจศาลสูงสุดก็ว่าได้เพราะเขาเป็นคนที่จะโยนคำสั่งประหารลงมานะมันจะเป็นม้วนกระดาษม้วนดีครีกระดาษออกมาแล้วก็ถ้าโยนลงไปนั่นแปลว่าตัดสินละ ให้พิพากษาประหารใช่ไหม เขาเลือกได้เนี่ยเขาเป็นอำนาจสูงสุดเขาเป็นกษัตริย์เขาเลือกที่จะบอกว่าโอเคคนนี้ innocent ไม่ผิดแยกย้ายเขาก็ทำได้นะ แต่ปรากฏ เพื่อนๆฟังดีนะแต่ปรากฏ ปิลาตหยองอ่ะปิลาตไม่ทำอ่ะ แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังพยายามจะแสดงสปิริตนะ ขอไม่ยุ่งได้ไหม แต่ความที่มาเป็นกษัตริย์ของยิวตอนนั้นมันต้องทำไงมันต้องเป็นคนที่ ลงดาบอ่ะ แต่ความที่แกรู้ว่าพระเยซูบริสุทธิ์น่ะแล้วจะให้เราเคาะค้อนตัดสินได้ไงวะ ถ้าอย่างนั้นขอทำอย่างนี้ละกันเอางี้ละกันสุดๆที่สำคัญมากๆที่เกี่ยวข้องกับคดีก็คืออำนาจในการพิพากษาตัดสิน นะอำนาจในการพิจารณาที่อยู่ถ้ามันอยู่ในมือของคนที่ มีความซื่อสัตย์และตรงฉินและ ถือความชอบธรรมเป็นหลัก ก็คงจะตัดสินคดีแตงโมได้อย่างยุติธรรมแต่ถ้ามันไม่ใช่ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในจุดที่ยังไม่ใช่ที่เราก็เห็นถ้ามันไม่ใช่แล้วถ้าไอ้ไม่ใช่เนี่ยมันสามารถกระทำการของมันจนสุดทางอันนี้ก็เป็นเรื่องน่ากลัวเนาะ เป็นเรื่องน่ากลัว คือคิดพูดแล้วคิดถึงไงพูดแล้วคิดถึงคดีหลักคือจะบอกว่าคดีหลักมันน่ากลัวว่ามันคงจะสุดทางอย่างนั้นแต่ตอนนี้เรามีความหวังใหม่กันแล้วไงว่าถึงคดีหลักจะเป็นไปอย่างนั้นมันก็ไม่น่ากลัวมันก็ตายไปคดีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวคดีใหม่ๆนี่แหละแต่เพราะว่าความกลัวกลับเข้ามาอีกในวันนี้นะสิก็คือว่า พวกเรากำลังคนติดตามข่าวคนกำลังช่วยน้องแตงโมกำลังมีสติกำลังมีความตื่นเต้นที่ว่า no สน no care เราไม่กลัวแล้วแหละไอ้คดีหลักอ่ะมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่ามันไม่มีผล แต่เรามาตื่นเต้นที่คดีใหม่มากกว่าที่ DSI กำลังจะชงเข้าไปแล้วก็สิ่งที่ทุกคนกำลังทำอยู่ตอนเนี้ย คดีใหม่เพียบเลยที่จะถูกส่งเข้าไป ปรากฏวันนี้มันยังมีตัวพยายามที่จะ ตัดแข้งตัดขาพยายามที่จะกระทำการอันใดก็ตามให้เกิดแก่คณะ DSI เพื่อที่ว่าจะได้เป็นเรื่องเป็นราว ฟ้องขึ้นลงขึ้นศาล เผลอๆเอามามีการฟ้องกับ สวนบัตรกลับไปนะให้มีการฟ้องประพฤติชอบสงสัยอะไรกันขึ้นมาอีนุ่งตุงนางยืดยาวอีกเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยคือความพยายามที่มันจะโต้กลับคือเราอัศจรรย์ใจมากที่อาวิที่สองอาวิจิตอะมามีอะไรแบบนั้นละงงเลยช่างกล้าเนาะแต่ดูแล้วก็ขำดูแล้วขำความดูแล้วก็ดูข่าวแล้วรู้สึกว่าสติปัญญาและความฉลาดมันไม่สมมงอ่ะมันไม่เท่ามันไม่เท่ากับคนที่กำลังทำคดีอยู่คิดว่าพี่ยักษ์เขาโง่เหรอคิดว่าพี่ยักษ์เขาไม่รู้กฎหมายเหรอบ้าเหรอเนาะแล้วก็อาจารย์ปานเทพเอ่ยประชาชนเอ่ยประชาชนก็หาความรู้นะคือมันตลกคือต้องบอกว่าเห็นดูข่าวแล้วขำ ตอนแรกโมโหแล้วขำแล้วขำไปด้วยเพราะว่าพอเห็นแล้ว มันขำได้เพราะรู้ว่า สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันลงทะเลไปแล้วใช่ไหมคือมันไม่สำเร็จไงก็เลยเห็นได้ชัดระหว่างความงี่เง่าความโง่เขลาขอโทษกับสติปัญญาเวลามันมาสู้ตำรวจแค่นั้นน่ะลุงอาจจะไม่รู้เหลี่ยมหรอลุงอาจมีแผนลุงอาจรู้เหลี่ยม อันนี้ข้อมูลแน่นๆกฎหมายก็ต้องพี่ยักษ์ DSI ก็ต้องอยู่กับตัวบทกฎหมายและมีอำนาจกฎหมายในมือด้วยอาจารย์ปานเทพก็เป็นคนที่เก่งมากฉะนั้นสามคนรวมพลังประชุมกันอีกทีนี้สามนะ แล้วมาตอบกลับกับตำรวจอาวิชิตที่ดูยิ่งใหญ่วันนี้ดูเป็นแมวจ๋องไปเลยอ่ะตัวเล็กตำรวจตัวเล็กๆกระจอกกระจอกแค่นั้นคิดจะลุกขึ้นมา คัดค้านมาทำเป็นสงสัยมาทำเป็น กล่าวอ้างว่าทำอะไรเนี่ยไปเอาหลักฐานมาเนี่ยมีอำนาจทำหรือเปล่านู่นนี่นั่นใช่ไหมเป็นไงอ่ะ โดนดิเอากฎหมายมาเขาเอาข้อกฎหมายตอบกลับเขาไม่ต้องพูดอะไรมากเลยจบไปคดีนั้น ตอนนี้มันเลยเป็นสงครามที่เห็นชัดเจนมากเพื่อนคือระหว่างความเงียบกับความจริงใครจะชนะ ฝ่ายความจริงก็พยายามเนี่ย อย่างที่เราบอกว่าความจริงมันจะหาทางปรากฏตัวเองออกมาเสมอนั้นฝ่ายความจริงสัจจะเนี่ยกำลังจะพยายามที่จะออกมาเพื่อจะแสดงตัวตนเพื่อที่จะคัด เรียกแล้วก็จะโต้แย้งกับความเท็จความหลอกลวงทุกประการส่วนฝั่งความเท็จฝั่งความเท็จที่มันพยายาม ก็คือมันเรียกฝั่ง และลิ้นพันกันด้วยฝ่ายความชั่วนะฝ่ายความผิดความบิดเบือนอ่ะมันก็พยายามที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เงียบพยายามใช้ความเงียบให้มากที่สุดก็คือ เงียบสยบความจริง ฉะนั้นตอนเนี้ยตรงไหนที่เงียบได้ซื้อได้เขาก็จะเข้าไปให้ถึงใช่ไหมถ้าซื้อไม่ได้ก็ต้องขู่ไม่ได้เลขเอาด้วยกลไม่ได้กลด้วยเอาด้วยมนต์ด้วยคาถาใช่ไหมพยายามทำทุกอย่าง เพื่ออะไรเพื่อต้องการให้เรื่องของแตงโมเงียบต้องการให้คดีเงียบแล้วทุกคนก็จะได้ค่อยๆย่องหนีหายออกไป ฝั่งความจริงก็ต้องทำงานหนักหน่อยนะเพราะว่าฝั่งหนึ่งมันพยายามเงียบฝั่งความจริงก็พยายามปะทะพยายามเปิดต้องเปิดต้องปูดดังนั้น ภาคส่วนหนึ่งที่น่ารักน่ารักในเส้นทางเรื่องนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องน่ารักแต่ทรงพลังมากเพื่อนๆคือใครก็คือภาคประชาชนกับระบบ ข้างนอกที่มีเกี่ยวกับเอาเรียกเขาเรียกอะไรนะ อะไรล่ะองค์กรอิสระอย่างพวกเราเป็นพวกอิสระใช่ไหมองค์กรอิสระประชาชนต่างๆที่ลุกขึ้นมาต่อสู้และยืนหยัดเคียงข้างคดีน้องแตงโมด้วยการหาความจริงด้วยการทำความจริงให้ปรากฏด้วยการ พูดถึงเรื่องนี้ด้วยการไม่ให้กระแสด้วยการสร้างกระแส อะไรล่ะองค์กรอิสระอย่างพวกเราเป็นพวกอิสระใช่ไหมองค์กรอิสระประชาชนต่างๆที่ลุกขึ้นมาต่อสู้และยืนหยัดเคียงข้างคดีน้องแตงโมด้วยการหาความจริงด้วยการทำความจริงให้ปรากฏด้วยการ พูดถึงเรื่องนี้ด้วยการไม่ให้กระแสด้วยการสร้างกระแสไม่ให้กระแสมันหยุดเนี่ยเป็นนักรบมดตะนอยตัวน้อยๆที่สำคัญมากที่จะช่วยทำให้พวก บิดเบือนเนี่ยมันปวดกระบาลเพราะว่าพวกมันพยายามทำให้เงียบแต่เต้าข่าวทั้งหลายหรือก็เนี่ยคนใน TikTok ในน่ารักน่ารักตั้งหลายช่องเนี่ยที่พยายามทำข่าวแตงโมอะไรเนี่ยนะทุกคนใช่ไหมพยายามมีกระแสมี interaction ตลอดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นคนสำคัญเป็นกองกำลังสำคัญเลยนะที่จะช่วยให้เรื่องของคดีแตงโมไม่เงียบแล้วเราหวังว่าไอ้พวกที่มันพยายามจะให้เงียบอ่ะจะไม่มาหาพวกเราเจอนะอย่าให้มาหาพวกเราเจอเพราะหาพวกเราเจออาจจะพยายามให้เราเงียบแล้วถ้าเกิดว่ามีใครมายื่นข้อเสนออยากจะให้พวกเราเงียบพวกเราต้องสู้นะโอเคไหมยืนหยัดนะไม่ใช่ขอนับดูก่อนนะ เราเห็นคือช่องแถวๆเนี้ยช่องพันธมิตรของเราอ่ะเจ๋งๆทั้งนั้นเลยประชาชน เรารู้สึกสนุกมากมาใน TikTok ไม่กี่เดือนรู้สึกอบอุ่นใจจังเพราะว่าเห็นทุกคนแบบว่าเก่งจังเลยอ่ะคนหาข่าวก็หาข่าวเก่งๆจริงๆก็ติดตามข่าวเก่งมากช่องพี่เมกาช่องอะไรนะ เก่งมากคนเล่านิทานใช่ไหมไปไหนแล้วเลขาคนสวยยังอยู่ไหม ช่องนิทานก็ช่วยคนได้คิดได้คิดตามได้เห็นภาพนะช่องพี่ 10G ก็นะก็ข่าวแล้วก็พิสูจน์นั่นก็ไปแนว ความจริงแนวสายวิทย์ก็มีการบู๊การบุญต่างกันไปมันดีมากเราเห็นคนไทยร่วมมือกันนะและนี่แหละกำลังเสริมจากประชาชนแล้วก็ social network เหล่านี้แหละที่จะช่วยให้ การต่อสู้กับความเงียบเนี่ย สำเร็จเป็นจริงได้ เพราะว่าพวกเราจะไม่เงียบไงเราจะต้องทำความจริงให้ปรากฏดังนั้นขอเป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนทำความจริงให้ปรากฏอย่าเงียบอย่าเงียบเราเป็นผู้ติดตามเราไม่ทำอะไรมากเราไม่เห็นคลิปเราก็ช่วยแชร์ช่วยแชร์ช่วยกระจายข่าวสารไปให้มันเป็นไวรัลให้มันเกาะอยู่ในกระแสตลอดเพียงเหตุผลแค่นี้เลยก็คือว่าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามพยายามที่จะให้เรื่องนี้เงียบเท่านั้นเองเพื่อนถ้าเขาอยากให้มันเงียบเราก็จัดให้เขาหน่อยทำให้มันดังกระพือพัดไปอย่างนี้ดีไหมคะเพื่อนๆ